สวัสดีครับนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆและสมาชิกที่น่ารักทุกๆท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับต้องกับคลิปการคลิปนนแนวทางสถิติฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยนะครับเด่นนาทีทองเนาะ อ่ะก่อนจะเข้าสู่สูตรการคำนวณนะครับเรามาดูคำเตือนกันก่อนเนาะ อ่ะคำเตือนนะครับแนวทางที่ให้เพื่อสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายเป็นแนวทางการเก็บสถิติเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณและสตินะครับในการรับชมเนาะขอบคุณครับอ่ะเรามาดูกันต่อเลยนะครับเนาะกับคลิปการคลิปนวณแนวทางสถิติ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยนะครับเด่นนาทีทองก็เหมือนเดิมนะครับก็จะมีทั้งหมดหกสูตรนะครับเนาะ อ่ะมาดูสูตรการคิดคำนวณไปพร้อมๆกันเลยสูตรที่หนึ่งนะครับหลักร้อยบวกกันหนึ่งครั้งหลักหน่วยบวกกันสองครั้งหลักหน่วยล่างบวกกันหนึ่งครั้งเท่ากับบวกศูนย์บวกสองบวกสามสูตรถัดมาหลักร้อยบวกกันหนึ่งครั้งหลักหน่วยบวกกันหนึ่งครั้งหลักสิบล่างบวกกันหนึ่งครั้งเท่ากับบวกศูนย์บวกสามบวกสี่นะครับ อ่ะเจ็ดบวกกันสองครั้งสิบสี่บวกห้าเป็นสิบเก้าบวกเก้าเป็นยี่สิบแปด บวกสองเป็นสามสิบบวกสามเป็นสามสิบสามนะครับอ่ะมาดูสูตรถัดมาเลยนะครับห้าบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกศูนย์เป็นสิบสี่ สิบสี่บวกสามเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสี่เป็นยี่สิบเอ็ดนะครับเนาะ อ่ะมาดูสูตรถัดมาเลยนะครับ สูตรถัดมานะครับสูตรที่สามเนาะหลักร้อยบวกกันหนึ่งครั้งหลักสิบล่างบวกกันสองครั้งเท่ากับบวกสี่บวกหนึ่งบวกสี่ สูตรถัดมานะครับหลักร้อยบวกกันหนึ่งครั้งหลักสิบบวกกันหนึ่งครั้งหลักหน่วยบวกกันหนึ่งครั้งเท่ากับบวกศูนย์บวกสี่บวกหนึ่งนะครับ ห้าบวกสี่ได้เก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบ สิบบวกสี่เป็นสิบสี่นะครับเนาะ อ่ะมาดูสูตรถัดมาเลยนะครับเนาะ ห้าบวกศูนย์ได้ห้า ห้าบวกเจ็ดเป็นสิบสอง สิบสองบวกสี่เป็นสิบหก สิบหกบวกหนึ่งเป็น สิบเจ็ดนะครับเนาะ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับสูตรถัดมาเนาะสูตรที่ห้า และสูตรที่หกนะครับหลักสิบบวกกันหนึ่งครั้งหลักสิบล่างบวกกันสองครั้งเท่ากับบวกศูนย์บวกสี่บวกหนึ่งสูตรถัดมานะครับหลักหน่วย นะครับบวกกันหนึ่งครั้ง หลักหน่วยล่างบวกกันสองครั้งเท่ากับบวกหนึ่งบวกสามบวกสามนะครับ ศูนย์บวกกันกี่ครั้งก็เท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกสี่ได้สี่ สี่บวกหนึ่งได้ห้านะครับ อ่ะมาดูสูตรถัดมาเลยนะครับเนาะ เก้าบวกกันสองครั้งนะครับเก้า สอง สิบแปด สิบแปดบวกเจ็ด เป็นยี่สิบห้า บวกหนึ่งเป็นยี่สิบหก บวกสามเป็นยี่สิบเก้าบวกสามเป็นสี่สิบสองนะครับเนาะอ่ะเราก็จะได้สถิติกันแล้วนะครับเราก็มาเทียบเคียงสูตรกันนะครับว่าตัวไหนเป็นตัวสถิติในหลักเด่นรองเนาะ อ่ะแปด มีหนึ่ง ศูนย์มีหนึ่ง ศูนย์มีสอง ศูนย์มีสาม สามมีหนึ่ง สี่มีหนึ่ง สี่มีสอง สี่มีสาม เจ็ดมีหนึ่ง เจ็ดมีสอง หนึ่งมีหนึ่ง เก้ามีหนึ่ง เก้ามีสอง สองมีหนึ่ง สองมีสอง หกมีหนึ่ง หกมีสอง นะครับ อ่ะ เราได้สถิติกันแล้วนะครับเนาะ อ่ะนะครับ เราก็ ตัวเด่นเราก็จะได้นี่นะครับ อ่ะนะครับ ก็จะได้ศูนย์ สี่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง ศูนย์ หก สี่ เก้า สี่ สอง สี่ หก เก้า สอง เก้า หก แล้วก็ สอง หก นะครับ อ่ะ สถิตินะครับ ฮานอย นาทีทอง วันที่ สองขีดหนึ่งสอง หกสาม นะครับเนาะ โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะและสมาชิกที่น่ารักทุกๆท่าน เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจนะครับในการทำคลิปครั้งต่อไปเนาะ อ่ะ ก่อนจะจากกันไปนะครับ ก็ฝากคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะครับ แนวทางที่ให้เพื่อสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมาย เป็นแนวทางการเก็บสถิติเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณและสติในการรับชมเนาะ ขอบคุณครับ อ่ะนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอจบการนำเสนอเนาะ คลิปการคลิปนวลแนวทางสถิติ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยไว้เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันนะครับในคลิปถัดไปเนาะ สำหรับคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ